เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีน้องออกมา
อ้าวต่อกันได้แล้วนะครับ
ชื่ออุนจิ
อุนจิใช่ไหม
อุนจิครับ
ถามให้หน่อยว่าความเป็นอยู่เขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่งเนี่ย
เรชบะ
จะรีบไปไหนเนี่ยจะบอกว่าปกติแล้วพวกเนี่ย
ขัด
เขาต้องความเป็นอยู่ต้องลำบากต้องหลบซ่อนๆถูกไหมเพราะว่าค้ายาเสพติดตามตะเข็บชายแดนอ่ะพี่นัทถามให้หน่อยว่าความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้าง
เรชบะเรชมาเรช เรชมาเฮ้ยเป็นอยู่เป็นไงบ้างวะ
ไม่หัวเราะได้ด้วย แสดง ว่าไงนะ แสดงแกโนเปรมาเตเปรโปกาไป จุกรู คืออะไรอ่ะนัท
ไม่มีความลำบากที่นั่นพี่
เป็นยังไง
หัวเราะไหมมีความสุข
เออ
บ้านเขาพี่หลังใหญ่กว่าโรงเรียนนี้อีกครับ
เฮ้ย
เขาเงินที่จากการขายยาเขาครับเป็นหมื่นล้านพันล้านหมื่นล้านพี่
เออ โอ้โห
สร้างบ้านนะคฤหาสน์หรู
เออ
มีรถสปอร์ตหรูนะเป็นสิบสิบคัน
โอ้โห
มีสระว่ายน้ำส่วนตัว
อ้าว
และที่สระว่ายน้ำนะพี่
มีอะไร
มีผู้หญิงใส่บิกินี่นมตุ่งนี้
โอ้โห
แล้วพอผู้หญิงเดินผ่านมาเขาเลยแซวว่าจุ๊กรูเมื่อกี้
อ๋อ
เป๊ะป่ะ
เป๊ะเลยทีนี้ถามไปหน่อยว่าเอ้าแล้วทำไมมันสบายอย่างนั้นแล้วเขาถึงกลับตัวกลับใจทำไมเพราะอะไร
เป๊ะ เฮ้ยกลับตัวกลับใจทำไมวะ โอ้โหเปลี่ยนอารมณ์เร็วด้วย
เออเขาว่าไง
เขาบอกว่าถึงเขาจะมีชีวิต
โอ้เศร้ามากเลย
เข้าใจ
เออเออ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วพี่ผลกรรมอะ
เออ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 
สุดท้ายแล้วพี่เขาเรียกว่ากงกรรมกงเกวียนจริงๆเพราะ เงียบอึ๊บเลย เงียบ หยุดเลยนะ พูดไม่รู้เรื่องพูดไปเยอะเลย
เฮ้ยเฮ้ยนี่ใจเย็นนี่มือขวาพันโทยี่เซนะ
มือขวาโดนมือซ้ายเนี่ย พูดไม่รู้เรื่อง
แล้วเขาว่าไง ไม่ใช่แปล
สมองเบิกแล้ว เขาบอกว่าถึงเขาจะมีชีวิตที่สุขสบายนะพี่แต่สุดท้ายก็ผลกรรมก็มา
เป็นยังไง
สะท้อนกลับถึงครอบครัวเขาพี่
สะท้อนกับครอบครัว
เมียเขาครับ ติดยาซะเองครับพี่
อ๋อ
เมายาบ้าขนาดหนักถึงขนาดจับลูกตัวเองอะพี่ขึ้นไปบนหลังคาเอามีดจี้คอพี่
เอาอะไรวะ
เอามาม่าสองห่อ
มาม่าสองห่อเลยนะ
ครับคนมันเมายาบ้าพี่จะเอาอะไรอะใช่ป่ะแล้วสุดท้ายเขาก็
โอ้โห เป็นยังไง
ให้เอาเมียไปบำบัดเลิกยา
แล้วเป็นยังไงต่อ
พอเมียมีสติกลับมาไม่ติดยาแล้วก็ทิ้งเขาไป
ทิ้งเลยเพราะอะไร
ทิ้งก็คนเร็วๆอย่างเงี้ยใครจะอยู่กับมันโอ้โหซาวมาด้วย พอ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 
แหมร้องกำลังร้องกันเพราะๆเลย
อะไรนะ พอ เอาซะเพลินเลย
นี่เห็นไหม เป็นยังไงพี่นัท
เขาเรียกว่าผลกรรมอะพี่
ใช่ไหมพอตัวเองไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วน้องในที่สุดลูกเมียตัวเองก็ไปติดยา
ใช่
นะครับ
ต่อให้รวยขนาดไหนถ้าเลวใช่พี่
ก็ไม่สบายหรอกแล้วตอนหลังเงินที่ได้มาก็ถูกยึดหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับมันเป็นกงกรรมกงเกวียน
เดี๋ยวพี่มันร้องไห้หรือมันอยากยาพี่ ตาเขาขวาง
เอาละนะครับเอาให้น้องๆปรบมือให้พี่อะไรเดี๋ยวก่อนอะไรอีกอะ
เฮ้ย
เขาว่าอะไรอะ
เรียวชัวร์ เรียวชัวร์เรียวชัวร์ พูดอะไรของมันวะ
ว่าอะไร
เขาบอกว่าเห็นน้องเนี่ยฟังเนี่ยนะ เครียดเรื่องกฎหมายมันเรื่องเครียดพี่
อ๋อ
เลยจะมีแสดงการแสดงเล็กๆน้อยๆเรียวชัวร์เรียวชัวร์กะ
แสดงอะไรจะแสดงอะไร
เฮ้ยจะเต้นเลยเหรอวะ เต้นแล้วนะเอาจริงเอาจริงเหรอวะ
เอา พูดไม่ได้ ชอบลืม
เขาจะเต้นให้ดูอะพี่แต่เขามีข้อแม้ดิพี่ เขาบอกว่าขอน้องมาเต้นเป็นเพื่อนเขาหน่อย
พ่อแม่ เดี๋ยว อ๋อ ขอตัวแทน4 คนอ้าวน้องข้างหลังอะค่ะมาเลยที่ยกมือ ขอคนที่เป็นแดนเท้าไฟมาเลยมา ปรบมือให้เพื่อนหน่อย แล้วคนไหนอีกคนไหนอีก เอาห้องอื่นนะเอาห้องอื่น คนไหนคะเอา อย่าชี้มาเองขอเท้าไฟจริงๆมีอีกไหม เอาห้องอื่นนะห้องเอามาเลยหนูมา มาเลยมาเลย มีแต่ห้อง9ห้อง1มีไหมห้อง2ห้อง3
แรงจะ
พี่นัท
ครับผม
ไม่น้องไม่กล้าออกมาเลยอ่ะไม่กล้าแสดงออกเลยสู้เด็กห้อง9ไม่ได้เลยอ่ะ ปรบมือให้เด็กห้อง9หน่อย มีไหมห้อง1 2 3 4 5เนี่ย มีไหมกล้าไหม อ้าวปรบมือให้เลยอ้าวเก่งมาก
มา
สุดยอดมาเลย
เลย
ทำหน้าอย่างกับจะร้องไห้ มาเลยค่ะ สุดยอดจับมือหน่อย กลัวอะไรเนี่ยมาค่ะมาการมาดี มีสักคนไหมอ้าวปรบมือให้หน่อย้
โอ ย
มาแล้วเอาแล้ว4 คน น้องเต้นเพลงอะไรนะพี่นัทเพลงจะให้น้องเต้นเพลงอะไร
เปรียชุบเรสวาวะกุชวาบาตังชาวชาวประเทศกัน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ประเทศชาวะ
เพลงอะไร
ลูกไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ
เต้นได้ไหม มาทางนี้4 คนมานี้ครับมา อยู่ข้างพี่อุจิ2 คนข้างนี้2 คน นี่มาทางนี้มานี่ นี่ดูพี่เขาทีนี้เดี๋ยวก่อน
ไม่ชัวร์
พี่นิ่มเดี๋ยวเราจะมีเสื้อให้คนที่ทำกิจกรรมนะ
พี่ น่ะไม่ปรึกษาก่อนไง
อ้าวทำไมอ่ะก็น้องมา4
เสื้อเหลือตัวเดียว
คน แล้วเราจะวัดคะแนนยังไงอ่ะใครเราจะให้ใครอ่ะ
เอางี้
รู้แล้วคนที่เต้นอ่ะแต่ว่ามันมีอยู่ตัวเดียว คนเอางี้เราจะนับจากคะแนนกรี๊ดแล้วกัน นะเดี๋ยวให้น้องเต้นเสร็จแล้วเราจะวัดคะแนนโหวต
อ่ะใครได้คะแนนสูงสุดเอาเสื้อไปเลย
โอเค
อ่ะน้องๆนับพร้อมกันนะครับ
เพลงอะไร ก็ไม่กลัวพี่นัทกลัวพี่
ถึงเราจะได้เสื้อแล้วอ่ะแต่เราได้อีกตัวได้
อ้าวชื่ออะไร อีกทีหนึ่ง แตรไหน
แต่
ก็แต่ไงก็พี่ก็บอกว่าแต่ไง
พี่กระดกลิ้นซับเพดานปากแทบพัง พี่บอกว่าแต่เฉยๆได้ไงอ่ะใครอยากให้น้องแต่ได้เสื้อขอเสียงได้เร็ว
แตร
เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่เพื่อนรักมากแต่ได้ไปทั้งหมด 1 คะแนน
ไม่ เอาอ่ะนะไม่เข้าใจแก
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เสียงกรี๊ดมันดังมากจนหูพี่ดับไปเลยโอ้โหถล่ม
เอาเหรอ อ๋อ
นี่ดีกว่าพี่
ฮะถ้าเด็กดีเหรอโอ้โหถ้าเด็กดี โอ้โหเต้นไม่เป็นพี่ทัศน์น้องเขาทำท่าไงอ่ะ
เป็นลมบ้าหมู เห็นป่ะพี่
อ๋อเมื่อกี้น้องไม่ตั้งใจพอดีลมบ้าหมูขึ้นพอดี
ลมบ้าหมูขึ้นพี่เมื่อกี้จะรีบวิ่งไปหาช้อนมายัดปากแล้วกลัวกัดลิ้นตัวเอง
อ๋อ อ๋อ อ่ะน้องชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อปลื้มค่ะ
ปื้มวันนี้พี่ปื้มน้องมากเลยเพื่อนน้องห้องไหนเนี่ยห้อง9ใช่ไหม
ปลื้ม ปลื้ม
ไม่มีเพื่อนเลยเหรอ
อ้าวมาคนเดียวดิ ห้อง 10
ห้อง10 อ๋อปื้ม4/10นะครับ ปื้มรู้ชะตากรรมปื้มแล้วดูเพื่อนแต่ละคนหน้ามันมั่นหน้าเรามากเลย
เนี่ยข้างหลังตะกี้ อ่ะใครอยากให้น้องปื้มได้เสื้อขอเสียงหน่อยครับ
น้องปื้ม พอแล้ว
ยัง
น้องปื้มนะครับได้ไปทั้งหมด 12,000 คะแนน
โอ้โห อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนอีกทีก่อนโอ้โหเก่ง
ไทยรัฐคนไหนครับ
อ๋อ
ปรบมือให้คุณไทยรัฐหน่อยครับขอเชิญด้วยครับมาโอ้โหเป็นคุณครูขวัญใจมหาชนเลยนะครับ เรียนเชิญด้านหน้าครับคุณครู เอาไซส์ M ให้คุณครู โอ้โห คุณครูนี่นอกจากว่าสวยแล้วเด็กๆรักกันนะครับคุณครูใส่เสื้อครับ ใส่เลยครับคุณครูเดี๋ยวจะถ่ายรูปรวมหน่อยครับ สวยทั้งห้องด้วย4/5สวยทุกคนเอาผมให้4/5หน่อยครับ เขาเนี่ยเป็นคนที่รักพ่อรักแม่มากนะครับตอนเช้าเนี่ยเขาตื่นมาเนี่ยเขาไปช่วยแม่ขายของก่อนนะครับก่อนจะมาบรรยายกฎหมายนะครับเขาไปที่สามแยกช่วยแม่ขายกล้วยแขกก่อนนะครับใช่ไหมแล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็จบมหาลัยแล้วนะครับปรบมือให้พี่จืดหน่อย น้องอาจจะสงสัยว่าเขาจบคณะอะไรต้องให้เพื่อนเขาตอบสิ
อีกแล้วเหรอ เอาหน่อยพี่เผื่อดี จบวิศวะครับผม
เป็นไงเอาปรบมือให้พี่จืดหน่อยครับ เป็นไงเห็นหน้าแบบนี้นะครับจริงแล้วจบวิศวะมานะครับ
สาขาปิ่นโตเคยมี
ตั้มมีพี่อยู่คนหนึ่งนะครับเขา มาจากเกาหลี นะครับยังอย่าเพิ่งใจเย็นๆเดี๋ยวเขาจะมาสอนน้องๆปรบมือสไตล์เกาหลีนะครับน้องรู้ไหมว่าเมื่อคืนเนี่ยเขายังอยู่ที่โซลอยู่เลยนะครับแล้วพอรู้ว่าพี่ตั้มโทรบอกเขาว่าเนี่ยวันนี้มีบรรยายกฎหมายน้องม.4 สตรีวัดระฆังนะครับ เมื่อเช้านะครับเขารีบนั่งเครื่องบินมานะครับมาลงตรงปากคลองตลาด นะครับแล้วก็นั่งตุ๊กๆต่อมานะครับเอ้า พร้อมยังครับถ้าพร้อมแล้วปรบมือให้กับพี่กอลลี่หน่อย นี่เอาเพลงอยู่ครับ อันนี้นี่เพื่อเรียกเสียงฮาน้องนี่ทุ่มหมดตัวเลยครับ
ครับ
โอ้โหเอานมออกกันเดี๋ยวพี่คุยไม่รู้เรื่องครับ เนี่ยโอ้โห เรื่องหน้ากากเลยนะครับอ้าวเดี๋ยวพี่กอลลี่สอนปรบมือสไตล์เกาหลีที่พี่กอลลี่ไปอยู่มาตั้งแต่เด็กนะครับ พี่กอลลี่ ปรบมือหนึ่งครั้ง เฮ้ อย่าเพิ่งนะน้องๆทำตามนะครับเอาน้องปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง พี่กอลลี่ปรบมือสองครั้ง
ชิมิชิมิ
พร้อมๆกันนะครับน้องๆปรบมือสองครั้ง พี่กอลลี่ปรบมือสามครั้ง
น่ารักจุงเบย
น้องพี่เชื่อว่าน้องทำน่ารักได้กว่านั้นนะครับ อ้าวน้องๆปรบมือสามครั้ง โหดูดีกว่าเราเยอะเลยนะครับอะไรพี่นัท
พี่แบบน้องทำเสียงไม่ดังอะพี่
ยังไงอ่ะลุกขึ้นมา
พี่จริง ๆ แบบน้องเยอะมากน่าจะเสียงดังกว่านี้ครับ ดูนี่พี่จืดเนี่ย
ยังไง
น้อง
เราก็ชอบแกล้งพี่จืด
ไม่แกล้งพี่เนี่ย
เอางี้พี่นัทให้พี่จืดแข่งกับน้องๆในห้องนี้
โอ้ยได้อยู่แล้วสบายมาก
ไหวไหมครับไหวไหมครับ
เอามาทั้งเรียนยังได้เลย
โอ้โห
ไม่อยากจะคุย
เอาให้น้องขู่ก่อนได้ไหมน้องเดี๋ยวเอาดังๆกันนะน้องๆปรบมือหนึ่งครั้ง
ได้
เอาไหมเบาไปปรบมือหนึ่งครั้ง พี่จืดคนเดียวสู้กับน้อง
โอ้ยธรรมดา
700 คน
เอามาอีกเพิ่มก็ได้
เอาเลยลุย
พี่จืดปรบมือหนึ่งครั้ง
เป็นไง
สุดยอด
เป็นไงเป็นไง
น้ำก่อนน้ำก่อนน้ำก่อน
โอ้โห
มามามา
ยอมแพ้เปล่ายอมแพ้พี่เขาเปล่า ยอมเลยใช่ไหม ยอมเลยเหรออย่าเพิ่งยอมสิเอาอีกหน่อยเอ้าไม่ยอมน้องๆปรบมือหนึ่งครั้ง พี่เจิด
พี่จืดครับ ปรบมือหนึ่งครั้ง โอ้โห ลานลานโอ้โหด้านนี่หว่าโถเอ้ยเอาไปเอาไปเอา พี่จืดปรบมือหนึ่งครั้ง
ชื่อซาบีค่ะ
ฮะ
บีก็ได้ค่ะ
โอ้ยมันต้องมีสระกันทุกคนเลยสบีเมื่อกี้สระอะไรนะ อันนี้สระตั้ม ได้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 
แหมเปลี่ยนมากเปลี่ยนมาก
นี่เดี๋ยวก่อนไม่ต้องอันนี้สตั้มอันนี้สาเบียอันนี้สะเออ เขากำลังพูดอยู่อย่ายุ่งดิโอ้ ได้แล้ว
ยอด พี่นะโรงเรียนหน้าเดี๋ยวผมไปเป็นทนายเองพี่เป็นตัวตลก
อ้าวสาบี ก้าวเดินด้วยกันเพื่อวันข้างหน้าเนี่ยในความหมายของเราเนี่ยคืออะไรตามความคิดเราเลย
สามัคคีไปด้วยกันค่ะทำความดีไปด้วยกัน
โอ้ปรบมือให้สาบีหน่อยครับโอ้โห เก่งมากนะครับ อ้าวขอเสื้อหนึ่งตัวนะครับให้สาบีอ้าวเดี๋ยวสักกอรี่ใส่ให้น้องสาบี ปรบมือ4 ครั้ง
ก้าวเดินด้วยกันเพื่อวันข้างหน้า เฮ้
อ้าวน้องๆพร้อมกันนะครับน้องๆปรบมือ4 ครั้ง เฮ้ เก่งมากน้องรู้ไหมครับว่า พระในบ้านเนี่ยคือใคร คือพ่อแม่และใครที่ทำให้พ่อแม่เนี่ยมีความสุขได้พี่ตั้มเชื่อว่าคนนั้นเนี่ยจะมีความเจริญก้าวหน้ากันทุกคนเลยนะครับเมื่อวันแม่ที่ผ่านมามีใครได้บอกรักคุณแม่ได้ทำอะไรบ้าง ทำอะไรให้ดอกไม้กับแล้วอะไรอีกคะ ขอตังค์แม่ อันนี้ไม่ใช่นะอ้าวเราตอนเนี้ยน้องๆกำลังเรียนหนังสือกันอยู่จะทดแทนบุญคุณกตัญญูต่อพ่อแม่ด้วยการทำอะไรได้ ตั้งใจเรียนวันนี้พี่ตั้มมีพี่อยู่คนหนึ่งนะครับน้องเขานะครับเมื่อวันแม่ที่ผ่านมานะครับก็ไม่ได้เจอนะครับเป็นเรื่องของเพื่อนเขานะครับเพราะอะไรเขาอยากจะกลับไปทำดีกับคุณแม่แต่ว่าทำไม่ได้อีกแล้ว นะครับเดี๋ยววันนี้ให้น้องๆเจอเขาดีกว่าอ้าวให้น้องนะครับปรบมือให้พี่นิ่มหน่อยครับ
สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะพี่จะนำประสบการณ์ของเพื่อนพี่นะคะ ที่เคยได้ใช้ชีวิตแบบผิดพลาด แล้วก็เจอมรสุมหนักผ่านมานะคะ ตอนนี้เพื่อนพี่ก็ผ่านมาได้แล้ว แต่ส่วนหนึ่งก็สายเกินที่จะแก้นะคะ แม่ของเพื่อนพี่เนี่ยป่วยเป็นโรค SLE นะคะ หรือที่ชาวบ้านเนี่ยเรียกกันว่าโรคพุ่มพวง เป็นโรคที่ไม่มีภูมิคุ้มกันในตัวเองค่ะ แม่ของเพื่อนพี่นะคะ ป่วยถึงขั้นหนักมาก นอนอยู่บนเตียงตลอดเวลา เดินไปไหนมาไหนเนี่ยเหมือนแม่คนอื่นๆไม่ได้ แล้วเพื่อนพี่เนี่ยก็ต้องคอยเปลี่ยนแพมเพิร์สให้แกทุกเช้าเย็น คอยหาข้าวหาน้ำให้แกกินทุกวัน เพื่อนพี่คอยดูแลแม่แบบนี้ทุกวันอยู่เป็นประจำ จนทำให้เพื่อนพี่เนี่ย รู้สึกเบื่อ มาบ่นกับพี่ตลอดเลย แอบมาบ่นว่าน้อยใจแม่ทำไมตัวเองเนี่ยต้องมาทำให้แม่ขนาดนี้ ทำไมต้องมาคอยดูแลแม่ ไม่มีเวลาว่างเหมือนเพื่อนคนอื่น ช่วงนั้นเพื่อนพี่เครียดค่ะ อยากออกไปเที่ยวข้างนอกเหมือนเพื่อนคนอื่นๆบ้าง ลองค่ะเพื่อนพี่ลองไปเที่ยวกับเพื่อน เพื่อนอีกคนนึงชวนไป เพื่อนพี่ก็ไปเที่ยวกลางคืน พอเพื่อนพี่ได้เที่ยวเนี่ย ก็รู้สึกมันผ่อนคลาย มันทำให้เพื่อนพี่อ่ะ ไม่ค่อยนึกถึงแม่ตัวเองสักเท่าไหร่ทำให้ไม่เครียด เพื่อนพี่กลับบ้านมาดึกดึกดื่นดื่นมาเจอสภาพแม่จมกองแพมเพิร์สจมกองปัสสาวะอุจจาระ ก็หงุดหงิดใส่ค่ะ ตวาดใส่แม่ ทำไมแม่ทำเองไม่ได้ทำไมแม่ต้องคอยให้หนู มาคอยเช็ดคอยล้างให้ เพื่อนพี่บ่นบอกว่าเบื่อไม่อยากจะทำอะไรแบบนี้ ทำไมแม่หาข้าวกินเองไม่ได้ พูดจาไม่ดีกับแม่ แต่แม่แกไม่เคยโกรธเพื่อนพี่เลยนะคะ เพราะว่าแม่เนี่ย รู้ว่าเพื่อนพี่ อารมณ์เป็นยังไง เพื่อนพี่อารมณ์ร้ายค่ะ ชอบหงุดหงิดใส่ แม่แกก็ทนนะคะ แล้วแม่เนี่ย แม่ของเพื่อนพี่ดีมากค่ะ โทรตามเพื่อนตลอด โทรถามเพื่อนพี่เมื่อไหร่จะกลับบ้าน คอยเป็นห่วงเพื่อนพี่ทุกวัน แต่เพื่อนพี่ไม่เคยนึกถึงแม่ตัวเองเลย จนเพื่อนพี่เนี่ยได้เที่ยวทุกวัน แล้วมีเพื่อนเนี่ย ชวนให้ลองสารเสพติดค่ะ ให้ลองสารตัวหนึ่ง แล้วบอกว่าถ้าลองตัวเนี้ย ยังไงก็ไม่นึกถึงเรื่องเครียดๆหรอกทำให้สนุกสนานเพลิดได้ลองไปแล้ว มันทำให้เพื่อนพี่ รู้สึกเพลิดเพลิน สนุกสนาน ลืมเรื่องเครียดไปหมดเลย ลืมเรื่องแม่ ลืมทุกอย่าง ลืมหน้าที่ของตัวเอง ทำให้เพื่อนพี่เนี่ยมีเรี่ยวมีแรง ไม่หลับไม่นอนนะคะ ไม่รู้สึกหิวข้าวเลย ทำให้เที่ยวสนุก แต่พอกลับมาบ้าน ยาหมดฤทธิ์ เพื่อนพี่รู้สึกอ่อนแอ อ่อนเพลีย อยากจะนอนทั้งวัน ไม่อยากจะทำอะไร หาข้าวหาน้ำให้แม่ ก็ไม่อยากจะทำ ตัวเองก็รีบอาบน้ำให้แม่ สักแต่ว่าให้เสร็จไวๆ แล้วก็เพื่อจะไปเที่ยวกับเพื่อน วันนั้นเพื่อนพี่ไปเที่ยว อาการของแม่เพื่อนพี่เนี่ยทรุดหนักมากค่ะ เพราะว่าเพื่อนพี่ไม่ค่อยแรงพูดได้แต่อืออืออาอา เพื่อนพี่เนี่ยพยายามคุยกับแม่ พยายามพูดดีด้วย แต่มันก็สายไปอะค่ะ แม่ของเพื่อนพี่อยากจะพูดกับเพื่อนพี่ อยากจะบอกรัก อยากจะบอก แต่บอกไม่ได้ ได้แต่อืออา แม่ของเพื่อนพี่พยายาม เอามือขึ้นมาลูบหัวเพื่อนพี่ แต่ยังไม่ทันลูบหัว แม่เขาก็หมดแรงหลับไปค่ะ เพื่อนพี่ตอนนั้นเสียใจมาก ร้องไห้ แล้วก็ได้แต่นึกย้อนกลับไป อยากจะย้อนเวลากลับไป ถึงโอกาสที่มีตอนนั้น ทำไม เพื่อนพี่เนี่ย ไม่พูดจาดีๆกับแม่ ทำไมต้องหงุดหงิดใส่ อยากจะหาข้าวหาน้ำให้แกกิน อยากจะแต่งตัวสวยๆให้แม่ แต่เพื่อนพี่ก็ทำไม่ได้ พี่นะคะว่าคนเราเนี่ยจะรู้ว่าตัวเองมีของที่มีค่า ก็ต่อเมื่อเราเสียมันไปแล้ว เพื่อนพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่พี่เอาประสบการณ์ของเพื่อนพี่เนี่ยมาเล่าให้น้องๆฟังเพื่อ เตือนใจน้องๆนะคะ น้องคนไหนที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ ดูแลท่านดีๆนะคะ พูดจาดีๆกับท่าน เวลาท่าน บ่นท่านว่าก็เชื่อฟังอย่าเถียง ท่านไม่เคยคิดร้ายกับน้องนะคะ